ข่าว พี อาร์ ถัดมาของเราค่ะ มากันที่กลุ่ม Isuzu ในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทดีเพชร Isuzu เซลจำกัด มอบเงินจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมทั้งชุดเครื่องแบบประจำทีม เพื่อสนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทยนะคะ รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในการเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ ในรายการ ไอบ้าบอย South Asia Nankil Baseball Tournament สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ณ ประเทศสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคมค่ะ โดยมีคุณวุฒิชัยอุดมการจนะนันท์นายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทย เป็นผู้แทนนะคะในการรับมอบณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งในปีนี้สมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยจะนำนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เดินทางเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ ในรายการ ไอ บ้า Boy Southeast Asia Nankil Baseball Tournament สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพื่อเปิดประสบการณ์กับคู่แข่งจากนานาชาติอาทิสิงคโปร์ มาเลเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วในโอกาสนี้กลุ่ม Isuzu ได้มอบเงินเพื่อสนับสนุนจำนวน ห้าแสน บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีมกับทีมเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย และได้ลงสนามอุ่นเครื่องประลองฝีมือในเกมการแข่งขันนัดกระชับมิตร ระหว่างทีมเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย และทีมกลุ่มผู้บริหารกลุ่ม Isuzu ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หกสิบ พรรษา จังหวัดปทุมธานีอีกด้วยค่ะ ซึ่งต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟห้างร้านใดๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์ใดๆนะคะ ที่อยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องราวในวงการกอล์ฟกับเรานะคะ